ถ้าล่าสุดก็อี no manner นี่แหละที่แบบอีหยังขอแก้ข่าวตรงนี้เลยได้ป่ะบอกว่าเราไม่เคยได้พูดกับใครเลยเพราะว่าแบบตอนนั้นแบบทุกคนแบบอุ้ยทำไมแบบเธอไป no manner ใส่เขาคุณป้าเขาดูเขาก็ออกมา
เหตุการณ์ผ่านไปแล้ว2 ปีจบไปแล้วออกมาพูดทำไม
เรียกว่าเป็นประเด็นดราม่าขึ้นมาทันที เมื่อนางเอกดังแป้งอรจิรา ออกมาให้สัมภาษณ์พูดถึงเหตุการณ์เมื่อ2 ปีที่แล้วทำให้ คู่กรณีของเธอต้องออกมาอัดคลิป ถามว่าเรื่องมันจบไปแล้วทำไมยังต้องมาพูดถึงกันอีก
เหตุการณ์ผ่านไปแล้ว2 ปีจบไปแล้วออกมาพูดทำไม จบไปแล้วแสดงว่าอะไรคะแสงหมดต้องการเติมแสง พี่จะเล่าให้ฟัง พูดกี่ครั้งก็เหมือนเดิมน้อยแน่มาเรียกพี่ว่าป้าได้ยังไงคะถ้าคุณเรียกดิฉันว่าป้านะคะแสดงว่าดิฉันแก่กว่าแม่ของคุณถูกไหมคะเพราะฉะนั้นนะคะอย่างนี้แสดงว่าคุณน่ะ no manners 你没有礼貌บอลอยเหมาพี่พูดได้หลายภาษานะคะไม่ได้พูดได้แค่ภาษาอังกฤษค่ะภาษาจีนมันดารินภาษาจีนกลางดิฉันก็พูดได้นะคะ มาเรียกพี่ว่าป้าได้ยังไงข้อที่หนึ่งข้อที่สองดิฉันสวยซะขนาดนี้อ่ะดิฉันถึงจะเป็นป้าดิฉันก็ไม่มายเพราะอะไรรู้ไหมคะดิฉันแก่แบบมีคุณภาพไม่ได้แก่แบบไร้คุณภาพ เขาบอกว่าเขาทำขาปูกระเด็นใส่ใช่ไหมคะไม่ใช่นะคะหอยนางรมค่ะหนักๆนะคะแล้วก็มีน้ำอยู่ในนั้นมีน้ำอยู่ในนั้นกระเด็นตกใส่พี่เป็นสีขาวใช่ไหมคะเขาทันที sorry จริงหันกลับมา sorry ทันทีจริง ดิฉันไม่ได้ไปถลึงหน้าอย่างนี้ใส่เขานะคะไม่ค่ะ ฟังนะคะพี่หันไปมองหน้าเขามองแล้วจ้องหน้าเขา ไม่ตอบ แล้วหันกลับไม่ได้ค้อนใดๆนี่เล่าก็เหมือนเดิมอยากรู้ไปดูคลิปเก่า หันกลับเขาด่าฉันทันทีเลยค่ะ no manners พี่ก็คิดในใจ กะจะไม่โต้ตอบแล้วนะ แต่ ถ้าเราไม่โต้ตอบเดี๋ยวเขาจะหาว่าดิฉันพูดภาษาอังกฤษไม่รู้เรื่องหรือฟังภาษาอังกฤษไม่ออก คุณอย่ามาพูดนะคะว่าในนั้นมีแต่ต่างชาติไม่คิดว่าเขาจะเป็น คนไทยเลยตั้งใจด่าให้ได้ยินเป็นภาษาอังกฤษไม่ใช่ค่ะเขารู้ค่ะดิฉันเป็นคนไทยเขาตั้งใจด่าดิฉันเป็นภาษาอังกฤษ เพราะเขาคิดว่าดิฉันฟังภาษาอังกฤษไม่ออก